ตรงนี้กำลังทำไว้นะเนี่ยถ้าต้นไม้ขึ้นมันก็จะเป็นรูปควายกับวัวเอ้ารูปควายกับ คนทำนาคนยืนอยู่นะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ ต้นไม้มันยังไม่โตไงเนาะ โอ้สวยว่ะ เงียบสงบดีนะทุกคน มานั่งจิบกาแฟเบาๆนี่โคตรฟินเลยทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องแอร์ทุกคนมาซื้อกาแฟแล้วก็นั่งไปกินข้างในได้นะแม้ว่าเราจะนั่งข้างนอกพวกนี้ก็ได้นะ สวยว่ะ ดอกไม้กำลัง งามเลย สามารถขึ้นไปนั่งข้างบนนี้ก็ได้นะทุกคน ก็ สวย ได้นะได้นะตรงนี้เย็นดีนะ พอมาถึงข้างบนเนี่ย นั่งรอบๆบ่อป่ะ สวยมาก โอ้ที่นี่ บรรยากาศมันดีนะก็แบบว่าทำให้สวยอ่ะแบบว่าบรรยากาศไม่เท่าไหร่อ่ะ นี่เป็นน้ำตก นะ สวย นี่ก็จะเป็นกาแฟนะ นี่นะกาแฟหุบกระทิงนะทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเหมือนกันเนาะ สวยทุกคนสวยมาก ก็สามารถนั่งชิวๆอย่างนี้ได้นะเนี่ยซื้อกาแฟมานั่งจิบเบาๆเนาะ อ๋อมาหากาแฟบุญ นี่คือตรงวัดหุบกระทิงนะครับทุกคน ก็สวยมากนะ เป็นพญานาคตรงนี้นี่ป้ายวัดอยู่นี่นะคือวัดหุบกระทิงนะครับ สวยมากทุกคนเนี่ยพญานาคนะ โอ้โหปลาเยอะมากเห็นไหม พาทุกคนดู บรรยากาศรอบๆนะ เดี๋ยวค่อยไปดูท้าวเวสสุวรรณตรงข้างนอกนี่นะมีท้าวเวสสุวรรณ สวยเลยอะตรงนี้บรรยากาศดีเลยนะตรงนี้ตรง บ่อพญานาคตรงนี้ทุกคน ที่เดินเข้าไปที่ตลาดเมื่อกี้ก็ร้อนๆหน่อยเนาะ สวยมาก นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนั่งพักเล่นนะเนี่ยจะมีหลายๆจุดอยู่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นที่กำลังสร้างอยู่เนาะก็จะเป็นวัดหรือศาลาอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีพระอยู่นะ สวยทุกคนสวยมาก น้ำตกตรงพญานาคนี่สวยมาก